สวัสดีครับกลับมาพบกับ หนึ่งหกแปด bike เช่นเคยนะครับวันนี้ผมจะพามารีวิวรอบคันเจ้า ซี บี หกห้าศูนย์ F นะครับตัวนี้รถปี สองพันสิบห้า นะครับ จะพามาชมของของแต่งรอบคันกันนะครับชิวหน้านะครับ การเบรกการคลัตช์นะครับกระจกปลายแฮนด์กันล้มนะครับท่อนะครับ ท้ายสั้นนะครับเดี๋ยวลองฟังเสียงเครื่องยนต์กันดูนะครับ ประมาณนี้นะครับรถคันนี้นะครับเลขไมล์จะวิ่งอยู่ที่ สามหมื่นสี่พันเก้าร้อยสี่สิบ กิโลนะครับ ซี บี คันนี้ครับทางร้านเราเปิดราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ สามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะครับเป็นของตะวันออกลิสซิ่งนะครับใช้เงินดาวน์เริ่มต้นเพียง เก้าพัน บาทนะครับ ใครที่สนใจนะครับสามารถมาดูตัวจริงได้ที่ร้านเลยนะครับรหัสติดต่อรับเจ้าคันนี้นะครับรหัส ห้าสิบสอง นะครับออกรถทางร้านเราไปนะครับรับประกันเครื่องยนต์ให้หนึ่งเดือนหรือ หนึ่งพัน กิโลเมตรนะครับถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์แฟนเพจ Facebook ร้านหนึ่งหกแปด bike ด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ